ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อายุน้อยร้อยล้านความโหดไลน์อัพ 11 แข้งลิเวอร์พูลชุดยู23 ว่าถึงขุมกำลังเชิงลึกลิเวอร์พูลเป็นทีมที่รับการยกนิ้วให้จากผู้สันทัดกรณี เนื่องจากมีการผสมผสานดาวเตะจอมเก๋าอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กับดาวเตะหนุ่มฝีเท้าฉกาจได้อย่างลงตัว แน่นอนว่านโยบายการเซ็นสัญญาเพื่ออนาคตที่ว่านี้ต้องยกความดีความชอบให้กับเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันผู้มีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล อย่างไรก็ดีหากจะนับเฉพาะขุนพลหงส์แดงที่มีอายุไม่เกิน 23 ปี เราขอท้าเลยว่านี่คือทีมที่สามารถต่อกรกับทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบาย ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูควีวิน เคลเลเฮอร์ อลิซอนจะมีอายุครบ 30 ปีในปีนี้ และยังรักษาตำแหน่งประตูมือหนึ่งของทีมได้อย่างเหนียวแน่น โดยเขามีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2027 ถึงกระนั้นเคลเลเฮอร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมรับภาระแทนมือกาวทีมชาติบราซิลทุกเมื่อหากสโมสรต้องการ นายทวารทีมชาติไอร์แลนด์ได้ลงเล่นในเกมชิงชนะเลิศคาราบาวคัพบู๊กับเชลซีในปี 2022 และกลายเป็นฮีโร่ของสโมสรด้วยการโชว์ฟอร์มเซฟลูกอันตรายอุตลุด ก่อนสังหารลูกโทษตุงตาข่ายในการดวลความแม่นเป้าอีกต่างหาก อลิซอน เบเกอร์เป็นนายทวารที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผม แต่เรามีนายทวารชั้นดีอีกราย และผมขอบอกตามตรงเลยว่าควีวิน เคลเลเฮอร์เป็นนายทวารมือสองที่ดีที่สุดในโลกเช่นกัน คล็อปให้สัมภาษณ์ที่เวมบลีย์ เขาเล่นเกมในคืนนี้ได้อย่างวิเศษ ผมจำได้แม่นถึงการเซฟ2ครั้งที่สำคัญเป็นอย่างน้อย และน่าจะมีมากกว่านั้นอีก ดังนั้นเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผมตัดสินใจถูกที่ส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริง แบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เหมือนจะค้าแข้งมาอย่างยาวนานแล้วก็เถอะ แต่อันที่จริงอเล็กซานเดอร์โนมีอายุแค่ 23 ปีเท่านั้น ขณะเดียวกันกองหลังทีมชาติอังกฤษประสบความสำเร็จเป็นล้นพ้น โดยได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก คาราบาวคัพ FA คัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และสโมสรโลก เท่านั้นไม่พอเขายังทำลายสถิติของคริสเตียโน โรนัลโดในฐานะนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้แชมป์ 6 รายการใหญ่กับสโมสรในอังกฤษด้วย และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กปั้นของหงส์แดงรายนี้ได้รับการยกให้เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก แม้จะยังพัฒนาฝีเท้าได้อีกก็ตาม จากอายุเพียงน้อยนิดของเขา เซนเตอร์ฮาฟ อิบราฮิมา โกนาเต้ ถึงขณะนี้ฟานไดค์กับเจลมาติปมีอายุ 30 ปีแล้วเมื่อปี 2021 จึงทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจดึงเซนเตอร์ฮาฟหนุ่มมาจากทีมอาร์เบไลป์ซิก ดาวเตะวัย 23 ปีอาจได้ลงเล่นไม่มากนักในซีซั่น 2021 ถึง 2022 แต่เขาปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นคีย์แมนพาทีมทะลุเข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีก ยิ่งเมื่อได้จับคู่กับฟานไดค์กองหลังเฟรนช์แมนก็ได้เรียนรู้ถึงการพัฒนาศักยภาพ จนทำให้ตัวเองเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ฮาฟชั้นแนวหน้าไปแล้ว เซนเตอร์ฮาฟบิลลี่ คูเมเดล ดาวเตะวัย 19 ปีชาวเมืองน้ำหอมเข้ามาอยู่กับอาคาเดมี่ของเรดแมชชีนเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2018 และรับหน้าที่เป็นเด็กเก็บบอลในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัด 2 ที่ขยี้บาร์เซโลนากระจุย 4-0 เมื่อปี 2019 จนในที่สุดเขาก็ได้ประเดิมสนามให้ทีมชุดใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดบู๊กับ FC มิดทิลแลนด์เมื่อเดือนธันวาคม 2020 พร้อมทั้งกลายเป็นพ่อค้าแข้งอายุน้อยที่สุดของทีมที่ได้ลงเล่นในถ้วยหูใหญ่ หลังผ่านการลงบู๊ให้ทีมลิเวอร์พูลชุด U23 ในซีซั่น 2021 ถึง 2022 ล่าสุดกองหลังดาวรุ่งเซ็นสัญญาย้ายไปเล่นให้กับทีมออสเตรียเวียนาแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบ็กซ้ายคาลวินแลมซี่ แอนดูโรบสันมีอายุ 28 ปีแล้ว ขณะที่คอสตาซีมิคาสมีอายุน้อยกว่ากองหลังทีมชาติสกอตแลนด์ 2 ปีสำหรับแรมซี่ซึ่งย้ายจากอาบดีนเมื่อไม่นานด้วยค่าตัว 4.2 ล้านปอนด์แม้จะเล่นเป็นแบ็คขวา แต่ในเมื่อหงแดงไม่มีแบ็คซ้ายวัยรุ่น เราจึงขอส่งเขาย้ายมาสวมบทแบ็คซ้าย ในวัย 18 ปีแรมซี่ได้รางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกวิสกี้ในซีซั่น 2021 ถึง 2022 จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาพร้อมพังอาจขึ้นมาเป็นตัวแทนของอเล็กซานเดอร์โน มิดฟิลด์ไทเลอร์ มอร์ตัน ในเมื่อฟาบินโญ่ยังสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ มอร์ตันจึงต้องรอเวลาของตัวเองต่อไปอีกระยะ เด็กปั้นของสโมสรได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกันยายน 2021 หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในทีมหงแดงชุด U18 และ U23 แม้จะมีอายุเพียง 19 ปีแต่มอร์ตันมีประสบการณ์ลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มมาแล้ว ในเกมชนะปอร์โตและเอซีมิลานซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีชั้นเชิงที่สูงส่งมากพอ มันน่าเพลิดเพลินที่ได้เห็นเขาเล่น เขาแสดงให้เห็นถึงมันสมองในคืนนี้คล็อปกล่าว หลังคุมทีมบุกไปกำชัยที่ซานซิโร่ด้วยสกอร์ 2-1 มิดฟิลด์เคอร์ติสโจนแจ้งเกิดได้อย่างน่าฮือฮาจากการซัลโวลูกไซด์โค้งในเกม FA ครับนัดชนะเอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองเมื่อเดือนมกราคม 2020 แม้จะยังยึดตำแหน่งในทีมตัวจริงไม่ได้ แต่เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของฝีเท้า อีกทั้งอย่าลืมว่าเขามีอายุแค่ 21 ปีเท่านั้น ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลไม่ได้เสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วย จึงเชื่อได้ว่าพวกเขาหวังพึ่งพาโจนในอนาคตอย่างแน่นอน เขายังอายุน้อยแต่จากที่ผมเห็นเขามีความสามารถที่เหลือเชื่อมาก เขาพร้อมก้าวไปสู่อีกระดับแล้วหากได้ลงเล่นมากกว่านี้คล็อปเปิดปากเมื่อช่วงต้นปี ปีกขวาฮาวิเอลเลียต ถูกดึงมาจากฟูแล่มและกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกกองกลางร่างเล็กสร้างผลงานได้ดีสมัยที่ถูกปล่อยให้แบล็กเบิร์นยืมไปลงสนามในซีซั่น 2020-2021 โดยเขาลงเล่น 43 นัดและยิงได้ 7 ประตูบวกกับ 12 แอสซิสต์ ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงในซีซั่น 2021-2022 แต่โชคร้ายประสบกับปัญหาข้อเท้าพังในเกมชนะลีด หลังเรียกความฟิตกลับมาได้สำเร็จพ่อค้าแข้งวัย 19 ปีก็เริ่มกลับมาลงสนามได้อีกหนและน่าจะมีส่วนร่วมมากขึ้นในซีซั่น 2022 ถึง 2023 มิดฟิลด์ตัวรุกฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ เป็นเด็กปั้นของฟูแล่มอีกรายและสร้างผลงานมีส่วนร่วมโดยตรงกับ 18 ประตูพาทีมของมาโกซินวาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพซีซั่น 2021 ถึง 2022 ทะยานกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 ถูกลือกับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเช่นกันแต่สุดท้ายเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลภายใต้ค่าตัว 5 ล้านปอนด์ ได้รับการยอมรับถึงทักษะและเทคนิคจนทำให้ดาวเตะวัย 19 ปีถูกเปรียบเทียบกับฟิลิเป้ คูตินโญ่อดีตดาวเตะทีมชาติบราซิลของถิ่นแอนฟิลด์อยู่บ่อยๆ ปีกซ้ายเคท กอร์ดอนประเดิมสนามในระดับอาชีพกับดาร์บี้ด้วยวัย 16 ปีในเดือนธันวาคม 2020 และจากนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์เขาก็ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเรดแมชชีนไปแล้ว 4 นัดในซีซั่น 2021 ถึง 2022 แถมสอยตะข่ายได้ด้วยในเกม FA ครับนัดพิชิตชูบิลี่ทาวน์สร้างชื่อเป็นขุนพลของสโมสรอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ที่คลำเป้าได้ ปัจจุบันในวัย 17 ปีกอร์ดอนยังมีอนาคตกับรั้วแอนฟิลด์และอาจได้เลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ทดแทนการย้ายออกไปของดีวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะ ศูนย์หน้าดาร์วิน นูนเญซแม้จะมีทั้งโมซาลาโรเบโต ฟีร์มิโน ดิโก้โชตาและหลุยส์ ดิอาซอัดแน่นอยู่ในแผงรุกแต่คล็อปตัดสินใจเสริมขุมกำลังอีกหลังจากซาดิโอมาเน่จ่อย้ายสโมสรก่อนลงเอยกับบาเยิร์นมิวนิก และในที่สุดลิเวอร์พูลก็ลงทุนด้วยเงินก้อนโต 85 ล้านปอนด์กระชากดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยมาจากทีมเบนฟิก้า ขณะเดียวกันศูนย์หน้าลาตินมีอายุแค่ 23 ปีเท่านั้นหลังจากที่ได้เป่าเทียนฉลองวันเกิดอีกรอบไปเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่ซีซั่นที่ผ่านมาเขาระเบิดฟอร์มทะลวงประตูได้ 34 ลูกจาก 41 นัดจนกลายเป็นหัวหอกเนื้อหอมที่หลายทีมปรารถนาจรดปากกาด้วย เจมส์ เพียสจาก The Athletic รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของนาบีเกตานับตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาในสโมสรลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้ก็ยังคงได้รับความไว้วางใจอยู่เสมอคล็อปเชื่อว่าเกตาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มากพรสวรรค์อย่างมากและแน่นอนว่าสโมสรลิเวอร์พูลเองก็เตรียมที่จะเดินหน้าพูดคุยในการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขากับทางสโมสรในทันทีที่นักเตะเดินทางมาถึงสโมสรหลังจากวันหยุดพักร้อนสิ้นสุดลง ลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันว่าดาร์วิน นูนเญซจะได้รับค่าเหนื่อยราวๆ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เทียบเท่ากับทางดิโก้โชตาและหลุยส์ ดิอาซที่ได้รับในเวลานี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าผู้เล่นดาวรุ่งของทีมลิเวอร์พูล U18 และ U21 ทุกๆคนเดินทางกลับมารายงานตัวกับทางสโมสรแล้วในตอนนี้และกำลังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการถูกคัดเลือกให้ไปปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ในต้นเดือนหน้านี้ บาการีซิเซ่เอเย่นประชาสัมพันธ์ของซาดิโอมาเน่ได้ออกมาเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นทีมที่อยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางมาเน่และเอเย่นส่วนตัวของเขาเช่นเดียวกันแต่ความไม่แน่นอนในอนาคตของเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรในขณะนั้นทำให้เกิดความลังเลในการย้ายไปที่นั่น ใช่เปแอสเชเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่เข้ามาพูดคุยเบื้องต้นเช่นกันพวกเขาให้ความสนใจซาดิโอแบบจริงๆจังๆเลยนะ และเลโอนาร์โดเองก็ได้ติดต่อไปทางเอเย่นของซาดิโออยู่หลายครั้งพวกเขาพูดคุยกันบ่อยเลยทีเดียวพูดคุยถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการย้ายทีมของซาดิโอที่เปแอสเชที่สามารถเป็นไปได้แต่ท้ายที่สุดมันก็จบลง ทุกคนรู้ดีว่าอนาคตของเลโอนาร์โดกำลังอยู่ในความสงสัยในเวลานั้นเรารู้ว่าเขาทำสำเร็จมาแล้วในรายของเลโอเนลเมสซี่และปีนี้เป้าหมายของเขาก็คือซาดิโอมันเข้าใกล้อย่างมากจริงๆพวกเขากำหนดเป้าหมายเอาไว้ในการเสริมทัพแบบบิ๊กเนม2คนคนหนึ่งคือซาดิโอมาเน่ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือกองหลังตัวกลางของอาร์เจนตินา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ